สวัสดีครับผมสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาแนะนำในสิ่งที่ หลายๆคนก็มองข้ามไปนะครับสำหรับพิณมือใหม่เบื้องต้นเลยนะครับผมก็อย่างผมนี่ก็มองข้ามไปนะครับคือลืมไปเลยนะครับลืมแนะนำนะครับมือนี้ก็จะเป็นระบบสองภาษาไปเลยนะครับเนาะที่ได้เข้าใจกันง่ายๆนะครับผม ก็คือ โน้ตบนคอพิณครับโน้ตบนคอพิณสำคัญมากเลยนะครับคือจะสอนไปยังไงแนะนำไปยังไงถ้าตราบใดที่คุณยังไม่รู้โน้ตบนคอพิณยังไงก็เล่นไม่ได้ครับกับตั้งสายไม่ถูกไม่ตรงกันนะครับเนาะเพราะฉะนั้นมือนี้ผมก็เลยสั่งมาแล้วครับผม สั่งโน้ตมาแล้วครับสั่งโน้ตมาแล้วหกสิบแปดบาทจาก Lazada นะครับจาก Lazada แล้วก็รวมค่าส่งอีกสามสิบบาทเป็นเก้าสิบแปดบาทนะครับเดี๋ยวจะแกะให้ดู แล้วก็จะติดทั้งสองตัวเลยครับพิณตัวนี้ซึ่งมันเก่าหมดแล้วครับแล้วเขาก็ติดมาให้ตั้งแต่ผมซื้อมานะครับผมติดไม่ครบนะครับติดไม่ครบคือติดเฉพาะตัวที่ได้เล่นบ่อย วาสันทั่วไป ทีนี้ ตัวนี้ก็ยังไม่ทันติดครับตัวนี้ก็ยังไม่ทันติดได้เดี๋ยวกัดสิติดไปพร้อมกันเลยครับติดให้เบิดงามบ่งามก็ซ้ำมันนะครับเพราะว่าเอาไว้แนะนำครับเอาไว้แนะนำจะได้บอกโน้ตกันง่ายๆนะครับเนาะ แล้วก็จะพาตั้งสายด้วยเนาะพาตั้งสายด้วย เนี่ยนะครับมันเพิ่งมาถึงจริงๆมันมืดแล้วเนาะมันจะมืดแล้วตอนนี้ก็ เกือบหกโมงเย็นแล้วครับผมพอดีรอตัวนี้ครับรอตัวนี้ว่าจะถ่ายตั้งแต่เช้าแล้วไม่มานะครับครับเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังเลยจะมี บางตัวเนี่ยเป็นเส้นผมบางภูเขานะครับผมที่บางคนก็ยังไม่รู้ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังทั้งหมดจะไม่มีจะไม่มีตัวชาร์ปนะครับ ครึ่งเสียงจะไม่มี อ่ะเดี๋ยวผมจะแกะตัวนี้ก่อนแล้วก็จะติดทับไปเลยนะครับผมอ่ะโอเคครับ อ่ะมาดูกันเลยนะครับ มืดแล้วอาจภาพอาจจะไม่ค่อยชัดนะครับ ตั้งแต่ตรงคอพิณนะครับอันนี้คือช่องที่หนึ่งช่องที่สองช่องที่สามช่องที่สี่ที่ห้าที่หกที่เจ็ดที่แปดที่เก้าที่สิบ สิบเอ็ดไปอย่างนี้นะครับผม แล้วในตารางโน้ตเนี่ยเขาจะให้มาเรียงมาเลยนะครับผม ในแนวตั้งนี่นะครับก็คือเป็นตัวมีทั้งหมด ช่องที่สองก็เป็นลาทั้งหมดจะเป็นลักษณะนี้นะครับแต่เวลาเราติด เวลาเราติดเนี่ยให้เราติดตั้งแต่ ให้เรียงไปตามบรรทัดอย่างนี้นะครับอย่าง ตัวแรกนะครับ E A E หรือมีลามีนะครับก็หมายถึง สายที่หนึ่งนะครับสายเปล่ามีเสียงมีหรือเสียง E นะครับ ลาก็หมายถึงสายที่สองมีเสียง A หรือลา แล้วก็สายที่สามนะครับเป็นเสียงมีหรือ E เป็นแบบนี้นะครับเราก็จะเรียงไปเรื่อยๆนะครับผม นี่คือจะติดช่องที่หนึ่งไปเลยก็ได้จะติดช่องนี้เลยก็ได้แต่บางคนอาจจะไม่เข้าใจคิดว่าถ้ากดตรงนี้จะเป็นมีลามีไง จริงๆอ่ะหมายถึงสายเปล่าถ้าติดข้างนอกอย่างนี้ได้ก็อาจจะเข้าใจนะครับสำหรับคนใหม่จริงๆนะครับมือใหม่จริงๆนะครับ ทีนี้ เวลาติดให้เราเริ่มติดจากมีลามีก็คือเป็นช่องนี้นะครับผม แบบทั่วไปเขาจะติดกันอย่างนี้นะมีลามีก็คือสายที่หนึ่งสายที่สองสายที่สามนะครับเป็นเสียงประจำของแต่ละสายนะครับผม ทีนี้ หลังจากติดตรงนี้เสร็จแล้วก็ต่อมานะครับเป็นฟาทีฟา เนี่ยครับฟาทีฟา ให้เราติดตรงช่องที่สองนะครับตรงนี้เป็นเสียงฟาทีฟาอย่างนี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นซอนโดซอน ซอนโดซอนนะครับก็จะเป็นช่องที่สามครับซอนโดซอนซึ่งอันนี้เป็น สติกเกอร์เก่าซึ่งก็จางหมดแล้วนะครับอ่าก็จะเรียงไปอย่างนี้นะครับซอนโดซอนไปทีละสามทีละสามตัวโน้ตนะครับต่อไปก็เป็น ลาเลลาครับผมต่อไปเป็นลาเลลาก็นี่นะครับลาเลลา เราก็เรียงไปเลยนะครับต่อไปเป็นทีมีทีก็เป็นช่องที่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็จะเป็นทีมี ที ต่อไปเป็นช่องที่หกก็จะเป็นโดฟาโด นี่นะครับช่องที่หกก็จะเป็นโด ฟาโด ต่อไปก็เป็นช่องที่เจ็ดนี่นะครับช่องที่เจ็ด ก็จะเป็นเลซอนมีสายหนึ่งสายสองสายสามเล ซอนมี ก็จะเรียงไปอย่างนี้นะครับจนจนมาถึงตรง จากตัวมีตรงนี้ไปนะครับมีฟาซอนลาทีโดเลมี ให้เริ่มติดจากช่องนี้นะครับผมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดใต้เลนะครับช่องที่แปดนะครับก็จะเรียงไปเลยนะครับมี ฟา ซอน ลาทีโดเลนะครับ ลาทีโดเลนะครับผมก็จะเรียงไปแบบนี้นะครับเดี๋ยวจะติดเลยนะครับทีนี้จะติดเลยนะครับ อันนี้คือเริ่มติดแล้วนะครับคือผมจะ คลายสายออกนะครับผมก็คือบดเอาสายออกก่อนคือคือผมจะคลายสายออกก่อนนะครับมันค่อยติดสะดวกนะครับเนาะเดี๋ยวค่อยตั้งใหม่ ก็คือบอกคลายออกก็ได้ครับ แต่ว่ามันจะติดลำบากหน่อย ติดทั้งทีก็เอาสวยๆนะครับแต่ผมจะติดมีลามีก็คือสายหนึ่งสายสองสายสามไว้ข้างนอกอย่างนี้นะครับผมจะได้ไม่งง เพราะว่าถ้าติดไว้ตรงช่องที่หนึ่งอาจจะเข้าใจว่าต้องกดตรงช่องที่หนึ่งจริงๆไม่ใช่นะครับคือเป็นสายเปล่านะครับผม นี่ครับก็จะเรียงติดไปอย่างนี้ก็จะแกะ สติกเกอร์เก่าออกนะครับ นะครับคือลอกไปตามนี้ครับแถวแรกไปอย่างนี้เลยครับก็จากซ้ายไปขวาเลยนะครับก็ติดลงมานี่แหละ ฟาทีฟาก็หายไป หกตัวเพราะว่ามีลามีข้างบนด้วยนะครับโอเคครับ นี่นะครับใกล้เสร็จแล้วครับผม ผมจะติดให้หมดเลยนะครับติดให้หมดเลย แต่บางตัวจะไม่ได้เล่นนะครับแต่จะติดไว้เฉยๆนะครับติดให้รู้ว่าโน้ตคือตัวไหนบ้างนะครับผม โอเค อ่ะโอเคนะครับติดเสร็จแล้วครับผมผมติดเกือบทุกช่องเลยนะแต่ว่าฝั่งนี้จะไม่ค่อยได้ใช้ไม่ได้ใช้หรอกครับแต่ก็ติดให้รู้ว่าโน้ตมันเป็นยังไงนะครับ นี่คือติดทั้งหมดนะครับ ก็ติดประมาณเมื่อกี้ใช้เวลาไปประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับจริงๆติดไม่ยากนะครับแต่ว่าติดให้สวยก็จะยากก็ติดทั้งทีก็เอาให้มันสวยนะครับให้มันตรงๆเป๊ะๆนะครับผม คือเวลาติดคือครั้งแรกไม่ตรงเราอาจติดลงไปก่อนนะครับแล้วเราค่อยมา มาอ่ามากดกดกดบี้บี้อย่างเงี้ยครับกดกดกดแล้วก็หมุนไปหมุนไปนะครับเดี๋ยวมันก็ตรงเองนะครับผมเนาะ เอาทีนี้ก็ เมื่อกี้ผมคลายสายนะครับคือผมผ่อนสายไว้เนาะผ่อนสายไว้เพื่อจะจะติดโน้ตนะครับเนาะบัดนี้ก็ถือโอกาสมา พาตั้งสายกันเลยนะครับเนาะนี่คือผ่อนสายไปเบิดแล้วนะครับเนาะเอาเก็บสายเก็บสายขึ้นนะครับเพราะว่าผมผ่อนลงไป นี่ครับเก็บสายขึ้น ตั้งสายเลยนะครับ สังเกตนะครับข้างบนเนี่ย ผมจะติดจริงๆคนอื่นเขาติดไว้ตรงนี้นะครับมีลามีแต่ว่ากลัวเข้าใจผิดว่าให้กดตรงนี้คือมีนี่คือลานี่คือมีไม่ใช่นะครับผมก็เลยติดไว้ข้างนอกแบบนี้นะครับติดไว้ข้างนอกนี้ เอาสายที่หนึ่งมีเสียงมี นี่ครับใช้จูนเนอร์อย่างนี้นะครับ หรือใช้แอปจากมือถือก็ได้หรือว่ากลับไปดูย้อนหลังได้นะครับ ผมทำคลิปไว้นะครับชื่อว่า สอนตั้งสายละเอียดที่สุดในปัตตภีนะครับกลับไปดูย้อนหลังได้เลยครับผม ดูต่อนะครับ สายที่หนึ่งมีเสียง E นะครับ สายที่หนึ่งนะครับผม มีเสียง E นะครับ ดูที่จูนเนอร์นะครับ อันนี้คือต่ำไปนะครับ ต่ำไปต้องให้ตรง ต้องให้ขีดอยู่ตรงกลางนะครับแล้วตัว E เป็นสีเขียวนะครับ นี่ครับสายหนึ่งนะครับเสียง E สายที่สองมีเสียง A นะครับ ยังต่ำอยู่นะครับให้อยู่ตรงกลางนี่ครับ สูงไปนิด สายสองเสียง A นะครับสายที่สามก็เป็นเสียง E หรือเสียงมีนะครับ สายที่สามนี่จะเป็นเสียงเดียวกันกับสายหนึ่งแต่ว่าเป็นโทนต่ำนะครับเป็นเสียง E เหมือนกัน หรือเสียงมี นี่ครับมี ลา มีลามีนะครับผม มีลามี นี่นะครับ สายที่หนึ่งมีเสียง E หรือเสียงมี สายที่สองมีเสียง A หรือลา สายที่สามมีเสียง E หรือมีเป็นโทนต่ำนะครับ สรุปสายหนึ่งกับสายสามเนี่ยเป็นเสียงเดียวกันนะครับ หนึ่งกับสามเป็นเสียงเดียวกันแต่ว่าคนละโทนเสียงนะครับคือสายสามจะเป็นโทนต่ำ สายหนึ่งจะเป็นโทนเสียงสูงนะครับ จบไปนะครับสำหรับการตั้งสาย ทีนี้เรามาดูโน้ตบนคอพิณนะครับ สายที่หนึ่งมีเสียงมีผมจะติดไว้ข้างข้างบนอย่างนี้เลยนะครับจะไม่ติดไว้ตรงช่องนี้นะครับเพราะว่าจะงง บางคนจะเข้าใจว่าถ้าติดมีลามีไว้ตรงนี้จะเข้าใจว่ากดตรงนี้เป็นมีซึ่งมันไม่ใช่นะครับจริงๆตรงนี้เป็นเสียงฟานะครับผม เลยติดไว้ข้างบนทีนี้ช่องแรกจะไม่ได้เล่นนะครับสำหรับสำหรับพิณนะครับผม ช่องนี้จะไม่ได้เล่นนะครับจะไม่ได้เล่นนะครับแต่โน้ตจริงๆนะครับ อาจจะมีหลายที่ยังไม่ได้บอกนะครับผม ช่องนี้จริงๆคือเสียงฟานะครับตามโน้ตสากลคือเสียงฟานะครับดูได้นะครับโดเรมี ฟาซอนแบบนี้นะครับโดเรมีฟาซอน แต่ สำหรับพิณนะครับ เราจะใช้ฟาเป็นช่องที่สองนะครับเขียนว่าฟาเหมือนกันจริงๆมันคือฟา sharp นะครับถ้าไปเล่นกับดนตรีสากลเนี่ยเขาคือช่องนี้คือฟา sharp นะครับฟา sharp ฟามีเลมีฟามีลาลาฟามีเลมีฟาลามี เราจะเล่นตรงนี้จริงๆมันคือฟา sharp นะครับแต่ว่าถ้าท่องโน้ตเป็นฟา sharp มันก็ยังไงอยู่มันกับ มันกับท่องยากนะครับมันกับบ่สะดวกนะครับ เขาก็เลยเรียกเป็นฟาไปเลยนะครับผม ฟามีเลมีฟามีลาลาฟามีเลมีฟาลามี ถ้าเป็นฟา sharp ล่ะฟา sharp มีเลฟา sharp มีลา ฟา sharp มีเลมี ฟา sharp ลามีโอ้ยมันก็ยากโพดนะครับเนาะ สรุปแล้วให้เรียกว่าฟาเนี่ยแหละครับแต่จริงๆคือฟา sharp นะครับผม แต่ทีนี้ถ้าช่องเฟดเข้ามาต่ำๆอย่างเงี้ยอันนี้คือฟาจริงๆนะครับทีนี้เป็นฟาจริงๆนะเดี๋ยวเราไล่สเกลดูนะครับ โดเรมีฟาซอนลาทีโดนะ ฟาจริงๆเป็นฟาจริงๆโดเรมีฟาซอนลาทีโด เนี่ยนะครับก็มีแค่นี้ครับการติดโน้ตพิณนะครับก็เอาตามนี้ได้เลยนะครับผม สังเกตนะครับสังเกตสายหนึ่งกับสายสามจะเป็นโน้ตตัวเดียวกันเลยนะครับ สายหนึ่ง ช่องที่สอง เป็นฟาใช่ไหมครับสายสามก็เป็นฟาเหมือนกันแต่คนละโทนเสียงครับผม ช่องที่สามเป็นเสียงซอน สายสามก็เป็นซอนนะครับ สายหนึ่งสายสามเป็นเสียงเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับเป็นเสียงเดียวกันทั้งหมดเสียงเดียวกันทั้งหมดเลย หนึ่งกับสามเป็นเสียงเดียวกันผมก็ติดติดให้ดูเฉยๆนะครับจริงๆไม่ต้องติดก็ได้ เพราะว่าช่วงนี้จะไม่ได้เล่นนะครับจะไม่ได้เล่นหลักๆก็จะจะเล่นช่องนี้ นี้มานี้ มานี้มานี่ยังได้ใช้อยู่แต่สายสามสายสองจะไม่ได้ใช้แล้วช่วงนี้ ก็จะเป็นสายหนึ่งไปนะครับจากโดลงมานะครับจากโดลงมา จากโดลงมาถึงเนี่ยถึงมีนะครับผม อ่าก็โอเคนะครับ ลองไปติดดูนะครับ สั่งซื้อมาก็หกสิบกว่าบาทนะครับหกสิบกว่าบาทนะครับผม สำหรับตัวนั้นคิดว่ายังไม่ติดนะครับเวลาไปเล่นหรือว่า ไปเล่นโชว์ว่างั้นเถอะถ้าเห็นมีโน้ตอย่างเงี้ยมันดูไม่ไม่มืออาชีพยังไงประมาณนั้นนะครับผมเนาะ ก็เลยยังไม่ติดติดตัวเดียวนี่แหละเอาไว้แนะนำนะครับเนาะ อ่าแนะนำอีกอย่างหนึ่ง แนะนำอีกอย่างหนึ่ง สมมติว่าเขาบอกว่าโดเสียงสูงก็จะเป็นช่องนี้นะครับโดเสียงสูง หรือสัญลักษณ์โน้ตก็คือโดมีจุดอยู่ข้างบนนะครับ คือตรงนี้ เลมีจุดข้างบนเสียงสูงก็เป็นตัวนี้ มีก็เป็นตัวนี้มีจุดข้างบน ฟาซอนลาทีโดเลมีพวกนี้ถ้าเป็นโน้ตพิณเขาจะมีจุดกลมๆอยู่ข้างบนตัวโน้ตนะครับคือเสียงสูงนะครับทีนี้จากตรงนี้ลงไปจะไม่มีสัญลักษณ์ใดๆก็คือเป็นเสียงกลางนะครับจาก ที ลาซอนฟา พวกนี้นะครับจะเขียนโน้ตตรงๆจะไม่มีจุดไม่มีอะไรนี่คือให้เข้าใจว่าเป็นเสียงกลางนะครับเวลาผมมาแนะนำให้เข้าใจว่าเป็นเสียงกลางนะครับ ทีนี้ถ้าเป็นโน้ตที่มีจุดอยู่ข้างล่างนะครับจุดกลมๆอยู่ข้างล่างก็จะเป็นเสียงต่ำ ก็จะเป็นสายสองนะครับส่วนว่า ที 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 มีจุดอยู่ข้างบน ก็จะเป็นทีตัวนี้นะครับจะเป็นทีตัวนี้ ถ้าเป็นทีมีจุดข้างบนนะครับถ้าเป็นทีเฉยๆจะเป็นทีสายหนึ่งช่องนี้ ไม่มีสัญลักษณ์ใดๆเป็นตัวนี้แต่ถ้าเป็นทีมีจุดข้างล่างจะเป็นตรงนี้ทีสายสองนะครับ ทีเนี้ยโดโดมีจุดข้างล่างจะเป็นตัวนี้นะครับสายสองช่องที่สาม เป็นเสียงต่ำนะครับของโด แต่ถ้าซอนมีจุดข้างล่างจะหมายถึงสายสามนะครับ ลามีจุดข้างล่างจะเป็นสายสองครับผมลามีจุดล่างจะเป็นสายสองเปล่าๆนะครับ ลามีจุดข้างล่างจะเป็นสายสองเปล่าๆถ้าเป็นสายสามส่วนใหญ่เขาจะให้สัญลักษณ์เลขสามมาไว้ข้างบนนะครับก็คือ ซอนกับลาแบบนี้นะครับจะมีเลขสามกำกับไว้ข้างบนนะครับผม ก็แค่นี้นะครับเสียงสูงให้เริ่มจากโดลงมานะครับผมจะมีจุดข้างบน จากทีขึ้นไปอันนี้คือจะไม่มีสัญลักษณ์ใดๆก็หมายถึงเสียงกลางนะครับทีนี้สายสองกับสายสามจะมีจุดข้างล่าง ถ้าเล่นสายสามจะมีเลขสามกำกับอ่าโอเคเนาะ ก็ครบอันนี้คือพิณสิบห้าเฟสนะครับสิบห้าเฟส จะมีอยู่ มันจะมี สิบสามเฟสสิบห้าเฟส สิบแปดเฟสยี่สิบสี่เฟสประมาณนี้ครับเท่ากีตาร์เลยก็มี พิณก็มีอยู่สามแบบนะครับคือพิณโปร่งแล้วก็ คือเสียบแอมไม่ได้นี่คือโปร่งไฟฟ้าแล้วก็พิณไฟฟ้าก็คือตัวนี้นะครับพิณไฟฟ้า พิณโปร่งก็จะมีอีกแบบหนึ่งคือว่ามี contact เดียวหรือ single coil หรือปิกอัพนะครับหรือว่ามีสาม contact ซึ่งอีกชุดหนึ่งก็จะเป็น humbucking อย่างเงี้ยครับ humbucking จะเป็นปิกอัพคู่นะครับถ้าเอาฝาครอบออกข้างในนี่จะเป็น single coil สองอันประกบกันอยู่แบบนี้นะครับผม อ่าก็ครบสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ คงจบแค่นี้นะครับนี่ก็มืดแล้วนะครับหวังว่า คงเป็นประโยชน์กับหลายๆท่านหรือว่ามือใหม่หลายๆคนนะครับฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจนะครับหาความรู้หาอะไรใหม่ๆมาฝากทุกท่านได้ทุกวันทุกวันนะครับผมฝากกดติดตามด้วยนะครับผม คลิปนี้สวัสดีครับสวัสดีครับผม